สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายสกิลต่างๆภายในเกมว่าอันไหนสมควรค่าต่อการอัพสกิล มาที่สกิลแรก ม้วนหนังสือแห่งการฟื้นคืนชีพ อันนี้ผมแนะนำให้อัพ เพราะว่าในหนึ่งรอบเราสามารถฟื้นคืนชีพฟรี1ครั้ง พร้อมกับเลือดที่เต็มหลอด ต่อไปความมุ่งมั่นของซามูไร เมื่อเราอัพสกิลนี้เราจะติด stun น้อยลง 2 วินาที ซึ่งมันจะทำให้เราโดน damage น้อยลงไปด้วย ต่อไปอันที่ 4 การดูดซับพลัง เป็นอีกอันที่ผมแนะนำ เพราะอันนี้จะทำให้เพื่อนๆ ใช้ทักษะได้ไวขึ้น หรือ ulti นั่นเอง ต่อไปอันที่ 5 ดวงตาเหี่ยว อันนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ยังปัดป้องไม่ค่อยเก่ง สวนกลับไม่ค่อยเก่ง ต่อไปสกิลที่ 6 ปลดปล่อยศักยภาพ อันนี้ก็แค่เพิ่มค่าประสบการณ์ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมาก สามารถเลือกสกิลอื่นได้เลย สกิลที่ 7 สกิลพักผ่อน สกิลนี้จำเป็นต้องอัพถ้าหากเพื่อนๆเลือดเหลือน้อย สกิลนี้จะฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้เพื่อนๆ 60% ต่อไปที่สกิลที่ 8 ม้วนหนังสือจากผืนดิน สกิลนี้ข้ามไปเลย เพราะส่วนใหญ่เพื่อนๆ น่าจะใช้วิธีการเคาน์เตอร์สวนกลับกันมากกว่า สกิลที่ 9 เสริมความยืดหยุ่น สกิลนี้จะเพิ่ม max ความทนทานหรือเกจสีเหลืองให้เพื่อนๆอีก 60% มากันที่สกิลที่ 10 ม้วนหนังสือแสงวาบ สกิลนี้เพิ่ม damage สวนกลับ 60% บอกเลยใครที่เคาน์เตอร์เก่งๆ ศัตรูโดนมีขี้แตก สกิลที่ 11 การไหลของพลังชีวิต สกิลนี้จะเพิ่มเกจทักษะหรือเกจ ulti ไวขึ้น 50% สกิลต่อไปการโจมตีที่ถึงชีวิต สกิลนี้จะเพิ่ม damage จากการติด cri อีก 45% สกิลที่ 13 ปราดเปรียวดังสายลม สกิลนี้เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 100% ผมมองว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็สามารถข้ามไปก่อนได้ สกิลที่ 14 ลมหายใจสุดท้าย เมื่อเราเลือดลดลง สกิลนี้จะทำให้เราตีเร็วขึ้น 30% ถ้าหากเพื่อนๆมี damage ที่เยอะ จะทำให้รีด damage ออกจากสกิลนี้ได้อย่างมหาศาล ความสามารถต่อไปพุ่งปะทะ สกิลนี้จะเพิ่มระยะในการพุ่งและสร้างความเสียหาย cri เมื่อพุ่งไปถึงศัตรู ต่อไปความมุ่งมั่นที่จะเอาชีวิตรอด อันนี้ก็ถือว่าดีเพราะว่าจะเพิ่มโอกาสในการ drop ลูกแก้วฟื้นฟูพลังชีวิต ซึ่งมันจะทำให้เราเล่นไปได้ยาวๆ สกิลที่ 17 สกิลเซ ความสามารถของสกิลเซจะทำให้ศัตรูติดสถานะ stun เพิ่มขึ้น 30% สกิลต่อไปสกิลโจมตีอย่างแม่นยำ สกิลนี้จะทำให้เรามีโอกาสติด cri เพิ่มขึ้น 25% หรือก็คือจะทำให้เราติด cri ง่ายขึ้น สกิลที่ 19 สกิลหลบหลีก สกิลนี้จะเพิ่มอัตราการหลบหลีกให้เราอีก 10% สกิลที่ 20 เสริมพละกำลัง สกิลนี้จะเพิ่ม Max HP 30% สกิลที่ 21 การกระจายแรงสะเทือน สกิลนี้จะลด damage ที่ได้รับจากศัตรู 50% เมื่อเราติด stun สกิลต่อไปเสริมพลัง สกิลนี้จะเพิ่มพลังโจมตีที่เป็น damage สีขาว 15% แล้วก็มาถึงสกิลสุดท้าย สกิลที่เคลื่อนที่พลิ้วไหว ความเสียหายที่ได้รับจากท่าทางลดลง 50% แล้วก็จะมีอีกหนึ่งสกิลที่ผมเล่นเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักที มันเป็นสกิลเมื่อเราเคลื่อนที่เป็นเวลาเท่านี้เท่านี้จะเพิ่มเลือดให้เรา แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งมันเป็นสกิลพิเศษที่จะมาในฉากที่ 5 แล้วก็ 15 เพื่อนๆก็เลือกตามสถานการณ์ณตอนนั้นได้เลย ใครที่สงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ